Stroke a campfire เราจะต้องไปใส่ฟืนเร่งไฟให้กับแคมป์ไฟจำนวนทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ เจ้าแคมป์ไฟเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั่ว map เลยค่ะ แต่ว่าจุดที่ทรายลงนะคะเป็นจุดที่มีประจำแล้วก็หาค่อนข้างง่ายนะคะ ตรงนี้น่าจะเรียกว่า Lake Canoe นะคะ ถ้าทรายจำชื่อมันไม่ผิด เพื่อนๆก็สามารถไปจุดไหนก็ได้ที่สะดวกกับเพื่อนๆนะคะ เวลาที่เราลงไปแล้วอะค่ะ ก็ ให้หาไม้จำนวนทั้งหมด หกสิบ หน่วยนะคะ เพราะว่าการใส่ฟืนลงไปในแคมป์ไฟเนี่ย เพื่อไปเร่งไฟมันจะต้องใช้ครั้งละ สามสิบ หน่วย เพื่อนๆจะไปเล่นในทีม Rumble ก็ได้นะคะ เพราะว่าทีม Rumble เนี่ยมันมีไม้มาให้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ดังนั้นเราก็จะไม่ต้องไปตีไม้เพื่อหาไม้มาเร่งไฟนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคนที่เขาบินมาลงก่อนทรายด้วย คนนี้ก็เหมือนกับว่าใจตรงกันกับทรายนะคะ มาที่แคมป์ไฟจุดนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีอีกคนนึงด้วย แหมเรียกว่าทุกคนนี่ก็รู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่หาง่ายนะ แล้วก็มาแย่งใส่ไฟกันใหญ่เลยค่ะ ใช่ ก็เหมือนจะได้ทีนึงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามัน quest มันขึ้นช้านิดนึงอะค่ะ ก็ได้มาแล้วทีนึงนะคะ ต้องคอยแย่งชิงกับคนอื่นนะคะ ต้องจ่อๆนิดนึงถ้าเกิดว่ามีคนแย่ง แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีคนแย่งใช่ไหม เราก็ใส่ของเราได้ตามสบายเลยค่ะ เอาล่ะ ทรายครบสองครั้งเรียบร้อยค่ะ ไม้หายไป หกสิบ หน่วยเนาะ อันนี้เป็น quest สุดท้ายของ Snowmando Quest แล้วนะคะ ดังนั้นคนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็จะเหลือเวลาให้ทำอีกประมาณสัก เจ็ด วันได้นะคะ ก็รีบทำให้เสร็จทำให้ครบ เพราะว่าของรางวัลพวกนี้เนี่ยทำได้เฉพาะภายในระยะเวลาของมันเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีมาให้ทีหลังนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ค่ะ จากนั้นดูที่ขวาล่างตรง Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ พิมพ์แล้วกด Accept จากนั้นก็จะเห็นว่ามันขึ้นชื่อเป็น Creator Code ของทราย หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ยมันก็จะบอกว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใครนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Skin Pickaxe หรือว่า Glider ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสะดวก Donate ผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็ สามารถทำได้ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอเลยค่ะ